มาดูขั้นตอนแรกนะคะ ของการเตรียมแกลบ เพื่อเพาะลงถาด ก็ต้องร่อนแกลบก่อน ปี ปีนี้แกลบเปียกนะคะ แกลบเปียกก็จะร่อนยากนิดนึง ปกติ ถ้าแห้งมันก็จะง่ายแล้วก็เร็วนะคะ อันนี้ โควิดด้วย โควิดใช้แรงงานน้อย แต่ปริมาณงานเท่าเดิม <laughs> แต่ก็เสร็จเร็วเหมือนเดิมนะคะ เพราะว่าทุ่นแรงกว่าเดิม แต่ก่อน ใช้ตะกร้าเป็นตะกร้าอีกใบหนึ่งนะคะ ร่อน มันก็จะ นี่พอร่อนออกมา จะได้ทั้งกรวด ร่อนแยกกรวดแยก หินแถวนี้ออกนะคะ เสร็จแล้วก็จะมาลงถาด ขั้นตอนการลงถาดเนี่ย ขอดูไม้หน่อย นี่ไม้เราก็จะ ทำ อ่ะมองเห็นไหมเนี่ยอ่ะ ทำพัก แหว่งเพื่อให้ได้ระดับเนาะ เวลาเราเรา กรีดปาดปาดหน้าเนี่ยมันก็จะได้ร่องพอดี ได้ระดับเพื่อที่จะ ก่อนที่จะเอาไป โรยก้าเนาะ โรยโรยเม็ดเม็ดข้าวค่ะเสร็จแล้วก็จะกบอีกรอบหนึ่งก็จะเต็มถาดพอดี อันนี้แป๊บเดียว ตักใส่รีดปึ๊ด อ่าได้แล้ว ไม่ต้องเน้นไม่ต้องอะไรมากก็ปาดไปปาดมาก็ได้ฮะ นี่ ปึ๊บปึ๊บ วันนี้ทำไปสองร้อยถาด ใช้เวลา ประมาณ สี่ชั่วโมง สี่คน ทั้งร่อนทั้ง ใส่เอาเอาแกลบใส่ถาดโรยเม็ดก้า ไม่ถึงสี่ชั่วโมงถ้าทำจริงๆเนาะ อันนี้แป๊บๆนี่ก็เสร็จแล้ว เดี๋ยวไปดูขั้นตอนต่อไปค่ะ